ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกลับเข้าสู่ช่อง KPFF ประจำเหมือนเดิมด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวปืนใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตตอนรีแรงเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของ AK ตัวนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ขึ้น rank Gold แล้วนะครับ ส่วนใครที่ขึ้น rank Heroic ก็จะได้เสื้อประจำซีซั่นไปแบบนี้เลยนะครับ ก็ จะมารีวิวให้ดูแล้วกันว่า skin ปืนนี้มันดียังไงนะครับ แต่ว่าความคิดส่วนตัวก็คือ stat มันค่อนข้างที่จะธรรมดานะครับ แล้วก็ถือหน้าล็อบบี้ไม่ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็จะไปลองปืนกันนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มความแม่นยำ1แต่ว่าจะลดความเร็ว reload 1นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือจะมีส่วนของ กิจกรรม ที่จะแจกวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของตัวละครของคอบบ้านะก็จะเป็นตัวชิโร่นะครับ ส่วนชุดที่เป็นระดับตำนานก็ต้องรอสักนิดนึงก็อาจจะเสียตังค์ประมาณ 500 บาทอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าผมจะรีวิวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมารีวิวเป็น ส่วนของตัวละครชิโร่เนาะ แล้วก็ ส่วนของ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอเปิดให้ดูเลยแล้วกัน นี่เนาะก็จะเป็นส่วนของกล่องดวงใจนะครับ ก็จะเป็น2อย่างนี้ที่จะมารีวิววันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวไปดูปืนกันเลยดีกว่าครับ ไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า มาแล้วนะครับ ขณะนี้ก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันอาจจะมีบางคนที่เข้ามาดูก็น่าจะรอลุ้นเพชรกันบ้างใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่หน้าสุ่มเพชรแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ทุกคนรอคอยนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการเอาชื่อของแต่ละคนไปสุ่มนะครับ เพราะว่ามันไม่มีคนดูมากเนาะ เดี๋ยวเราเอาชื่อไปสุ่มดีกว่า ไม่ต้องใช้แอปสุ่มคอมเมนต์นะครับ มันจะได้ไม่ยุ่งยากอะไรมากนะครับ โอเค ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในหน้าสุ่มของชื่อทุกคนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่สุดในช่อง อ้าว ออกแล้วนะครับ อนิเมะวายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน YouTube Studio กันเลยดีกว่านะว่าเขาคือใครนะครับ นี่นะครับมาอยู่ที่ YouTube Studio ของผมแล้วนะครับ ก็คือคนนี้นะครับ คุณอนิเมะวายนะครับ มาช้าแต่มา UID ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ขอให้เม้นชื่อ Facebook ไว้ก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทัก message ไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเติมให้ 300 เพชรเลยนะครับ ก็ ไปดูคลิปต่อเลยนะ หลังจากที่สุ่มเพชรเสร็จแล้วนะครับ ใครได้ก็ขอ ให้ใช้เพชรอย่างมีความสุขนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาเล่นยิงกันต่อดีกว่า ไม่ตาย โอเคแตก ตอนนี้คือผมตั้งค่ามาใหม่นะครับ ก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่หรอกครับ มันก็จะแบบเออๆหน่อย เพราะแบบตั้งค่าใหม่หมดเลยนะครับ อยากลองเล่นแบบใหม่ๆดูนะครับ เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไปเนาะ โอเค เมื่อตะกี้เหมือนลาดเพื่อนยังไงก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวตาต่อไปเราขอดูก่อนว่าจะซื้อ AK ได้หรือเปล่านะครับ AK มันเท่าไหร่ไม่รู้นะในโหมดนี้ 1,800 เลยยังซื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราใช้เป็น M500 กันละกัน เดี๋ยวตัดไปตอนได้ AK เลยละกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ซื้อเป็น ปืน AK ได้แล้วนะครับ ก็ตาที่แล้วก็มันก็แพ้นะครับ แบบมันเดิน นิดนึงนะ มันตั้งใหม่แล้วมันชอบเผลอกดโดนปุ่มกระโดดนะครับ ก็เข้าใจกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ เราจะมาดูว่า ปืนนี้มันดียังไงนะครับ เพิ่มในส่วนของความแม่นยำนั้นมันจะยิงโหดขึ้นหรือเปล่า แล้วรีโหลดช้านั้นมีผลเยอะไหมนะครับ โอ้โห แม่นยำจริงหรือเปล่าไม่รู้หรือผมรู้สึกไปเองครับเนี่ย โอ้โห ยิงติดง่ายมากเลยนะเมื่อตะกี้แบบเหมือนมีฟิลเหมือนมันดีดขึ้นหัวครับ หัวแตก เอ้ยเอ้ย มันขึ้นไปชุบเพื่อนครับ มันขึ้นไปชุบเพื่อน ผมยิงหัวแตกไปแล้วจะไปชุบเพื่อนได้ไงครับเนี่ย เสียมารยาทนะเนี่ยรู้ไหมครับ เรียบร้อยได้หัวไปแล้ว เดี๋ยวมาทวง ความยุติธรรมคืน โอเค เรียบร้อย ก็ไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะครับ คือปืนมันก็ไม่ได้โหดเวอร์วังอะไรขนาดนั้น แต่ว่าผมชอบในส่วนของที่มันบวกอัตราในการยิงนะครับ <laughs> ไม่ใช่พูดผิด มันบวกในส่วนของความแม่นยำนะ มันก็จะยิงง่ายขึ้นนะ แบบยิงติดหัวเงี้ย ถ้าเป็นคนงัดหัวอยู่แล้ว ขอบอกเลยว่าต้องชอบแน่นอนนะ สำหรับคนที่มี skin อยู่แล้วก็อาจจะไม่ชอบนะ เพราะว่า skin นี้มันก็สู้ skin แพงๆไม่ได้หรอกครับ แต่ว่ามันเป็น skin ฟรีนะครับ ต้องใส่ให้ถึง rank Gold นะครับ เนี่ยมันติดหัวง่ายอยู่พอสมควรเลยนะครับ นี่มันยิงค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับ ก็อย่าลืมไป เล่นให้ถึง rank Gold เก็บสะสมไว้เป็นคอลเลกชันก่อนที่จะพลาดมันไปนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะไม่มีใครพลาดหรอกครับ แค่ rank Gold นะ แล้วก็แบบ ตั้ง 60 วันนะครับ นี่มันติดหัวง่ายนะครับ ติดหัวง่ายจริงดูเลย มันนอน ไม่ให้งัดเหรอ อ๋อ มันดาวนะ นึกว่ามันนอนไม่ให้งัด มันยิงแบบคมจัด คมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เนี่ยครับท่านผู้ชมดูแล้วกันว่าปืนนี้มันแบบก๊อตขนาดไหนนะครับแม้ว่าปุ่มมันจะไม่ค่อยถนัด แต่ว่าเราจะเล่นแบบจริงจังให้ดูกันนะ ไม่ใช่จริงจังแล้วแบบกากกว่าเมื่อตะกี้อะไรแบบนี้ใช่ไหมขนาดนั้นแล้วครับ แต่ว่า skin ปืนนี้คือมันช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็แบบเรายิงใกล้เคียงกับหัวเงี้ย แต่ปืนมันจะยิงแค่ติดหัวได้นะครับ นี่มีคนอยู่ตรงนี้ หัวแตกไปนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเนาะ นี่นะครับ เป็นไง มันดีดขึ้นหัวง่ายจริงนะครับ ไม่รู้ด้วยสิ เพราะผมก็ไม่ค่อยมี skin ปืนด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่า skin ปืนอื่นมันดีกว่าเรื่องอะไรบ้างนะครับ อ๋อ อยู่ไหนแล้วครับเนี่ย เอาหาย ตรงนี้นั่นไง เจอแล้วมีคนบังอาจทำร้ายเพื่อน เรียบร้อย อัดตัวแตก เพื่อนฆ่าตายพอดีนั่งจิบชาชิวๆไปดิ แล้วสำหรับวันนี้ใครที่ได้รับเพชรไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนกันตลอดไปด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ สิ่งที่ผมจะพูดก็คือ ผมก็กะว่าจะเลิกทำอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ผมก็จะขอทำเป็นแบบ ของที่มันฟรีๆแล้วกันที่ GM เขาแจกกันเยอะๆนะครับ ก็ประมาณนั้นของแพงๆก็ต้องของงดไว้ก่อนนะครับ แต่ที่ก่อนหน้านี้รีวิวได้ก็เพราะว่ามันมีเพชรเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้ก็ขอรีวิวเป็นของพวกนี้ไปก่อนเนาะ ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.